สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ เนื่องจากว่าทางท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้มีการออกแถลงการชุดใหญ่แล้วนะคะว่าจะมีการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนที่มีอายุเกิน 16 ปีขึ้นไปได้รับเงินนี้แน่นอนเพียงแต่ว่าก็มีเงื่อนไขนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่อายุเกิน 16 ปีแล้วจะได้รับแต่จะต้องอยู่ตามเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนดด้วย ซึ่งที่แน่ๆตอนนี้มี 2 กลุ่มที่จะโดนตัดสิทธิ์แน่นอน ก็เลยทำให้หลายๆคนเป็นกังวลใจว่าเราได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอยู่เราจะโดนตัดสิทธิ์ไหมหรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินผู้สูงอายุอยู่จะโดนตัดสิทธิ์ด้วยไหมหรือจากกระแสข่าวที่มีออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่ากลุ่มคนที่ไม่เคยเสียภาษีหรือว่าไม่ได้อยู่ในระบบภาษีจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทอันนี้จริงไหมนะคะซึ่งสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ก็มีข่าวออกมายืนยันแน่นอนแล้วนะคะว่าทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทแน่นอนถ้าหากว่าอายุเกิน 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เขากำหนดให้ลงทะเบียนนะคะแต่จะมีเพียง 2 กลุ่มนี้เท่านั้นที่ถูกตัดสิทธิ์แน่ๆไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทจะเป็นกลุ่มไหนนะคะซึ่งสำหรับคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาจากกรุงเทพธุรกิจที่มีการออกมาเปิดเงื่อนไขเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนกันวันไหนและได้รับเงินกันวันไหนรวมถึง 2 กลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์นั้นจะเป็นใครบ้างนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูความคืบหน้าซึ่งประชาชนก็รอคอยมานานสำหรับความหวังแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทกับคำถามที่ว่าจะได้ใช้เงินวันไหนรวมถึงกลุ่มเป้าหมายที่จะมีเกณฑ์เข้ารับเงินร้านค้าที่ร่วมโครงการซื้อของซื้อสินค้าอะไรได้บ้างนะคะรวมถึงใครที่จะถูกตัดสิทธิ์ทำยังไงก็ไม่ได้รับเงินนี้แน่นอนโดยเงื่อนไขของโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งทางท่านนายกเศรษฐาทวีสินถือเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลเพื่อยกระดับเศรษฐกิจทั้งระดับประเทศและระดับประชาชนก็ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการที่ได้ใช้ความพยายามสูงสุดฟันฝ่าอุปสรรคและข้อจำกัดต่างๆทั้งหลายนะคะรวมถึงอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัดโดยทั้งประชาชนและร้านค้าก็จะได้ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนกันในเร็ววันนี้นะคะซึ่งตอนนี้ก็ได้กำหนดระยะเวลาออกมาเรียบร้อยแล้วซึ่งสำหรับเงื่อนไขของโครงการ Digital Wallet นะคะไม่มีอะไรมากเลยก็คือใครที่จะมีสิทธิ์ได้ใช้เงิน Digital Wallet 10,000 บาทกลุ่มเป้าหมายในตอนนี้ก็คือประชาชนจำนวน 50 ล้านคนวงเงิน 5 แสนล้านบาทนะคะสำหรับหลักเกณฑ์ง่ายๆเลยก็คือ เป็นประชาชนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปณวันที่มีการลงทะเบียนนั่นเองนะคะก็คือเดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหนถ้าหากว่าใครอายุครบ 16 ปีในวันนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี้แน่นอนแต่จะมีอยู่เพียงแค่2กลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องฟังให้ดีๆไม่ว่าเราจะถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอยู่หรือจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินช่วยเหลืออยู่นะคะหรือแม้กระทั่งกลุ่มคนที่ไม่เสียภาษีไม่ได้อยู่ในระบบภาษีนะคะจะมีสิทธิ์ได้รับไหมนั่นก็คือ2กลุ่มที่จะไม่ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ตแน่ๆนะคะกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่มีเงินเดือนเกิน 70,000 บาทต่อเดือนนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะถามว่าเขาจะรู้ได้ยังไงถ้าหากว่าเราเป็นฟรีแลนซ์แต่ละเดือนรายได้เราไม่เท่ากันบางเดือนก็น้อยกว่า 70,000 บางเดือนก็มากกว่า 70,000 ตรงนี้นะคะเขาก็คือจะดูจากระบบภาษีนั่นเองก็คือเราจะต้องเป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีนั่นเองเพราะว่าเขาก็จะเอาทั้งปีนะคะนั่นก็คือรายได้ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนธันวาคมเขาก็เอามาหารเฉลี่ยกันนะคะถ้าหากว่าเรามีเงินได้พึงประเมิน 840,000 บาทต่อปีภาษีอันนี้ก็คือหมายความว่าเราไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนั่นเองคิดง่ายๆนะคะก็คือคำนวณเองก็ได้ว่าเราก็เอารายได้เฉลี่ยของเราในแต่ละเดือนมาบวกกันแล้วก็หาร 12 ถ้าหากว่าเกิน 70,000 อันเนี้ยไม่ได้แน่นอนถูกตัดสิทธิ์นะคะส่วนกลุ่มที่2ก็คือมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์หรือว่าสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทเพราะฉะนั้นใครที่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทอันนี้หมายความว่าเขาจะนำทุกบัญชีมารวมกันนะคะเกิดเรามีบัญชีนี้ 100,000 บัญชีนู้น 300,000 อีกบัญชีนึง 300,000 ซึ่งรวมกันแล้วเกิน 500,000 อันเนี้ยเราก็จะไม่ได้รับเช่นเดียวกันแต่ถ้าหากว่าเรามีเงินฝากไม่เกิน 500,000 ยังไงก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในโครงการดิจิตอลนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าใครก็ตามที่สอบถามเข้ามาจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นกลุ่มผู้สูงอายุไม่เคยเสียภาษีเลยตรงนี้เนี่ยไม่เกี่ยวทั้งสิ้นนะคะถ้าอายุเกิน 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็จะได้รับเงินทั้งหมดยกเว้นถ้ามีรายได้เกิน 70,000 บาทต่อปีหรือว่ามีเงินฝากเกิน 500,000 บาทในบัญชีนั่นเองนะคะรวมถึงระยะเวลาในการลงทะเบียนเขาก็กำหนดออกมาว่าเป็นไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 ก็คือได้แก่ช่วงกรกฎาคมสิงหากันยาส่วนเงินจะโอนเข้าให้ในวันไหนก็คือไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 ก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนั่นเองค่ะและสำหรับคลิปนี้นายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งหลายๆคนก็กังวลใจนะคะสรุปแล้วคือมีแค่2กลุ่มนี้เท่านั้นที่ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ